ใครใครเห็น ให้ลอกการบ้านไปใครจำได้มั่งไอ้ลองพิมพ์มาเนี่ย ไอ้ตัวเด่นของอาจารย์ตัวไหนแล้วก็การบ้านเมื่อวานเดี๋ยววันนี้จะให้ดูชุดเต็มนะครับอันนี้ก็มาแบ่งปันคือกันอ่าวันนี้นะครับจะมา แบ่งปันรัฐบาลเออ เดี๋ยวไม่ทันพี่น้องนะปกติว่าจะไปปล่อยในวันจันทร์เนาะ เดี๋ยววันจันทร์อาจมีภารกิจไหมพี่น้องก็เลย อ่ามาบอกเก่าเราสิบนะเพราะว่าในระบบนะ มันสีอันแล้วเออบางคนก็แทงไม่ได้เห็นไหมในวัน ว่านเนาะนะก็ให้ลอกกันบ้าน ไอตัวที่ลอกกันบ้านนั่นแหละ <laughs> เกือบแทงเมื่อแทงไม่ทันก็ยังลดเออว่าเป็นตัวใดนะครับอ่ะ หวังว่าทุกคนคงจะสะดวกกันนะจะให้ไล่ไปตั้งแต่ตัวเด่นเนาะตัวเด่นแล้วก็มาให้ชุดเต็ม ตัวเด่นพี่น้องลองเอาไปวิ่งเบิ่งเด้อ มันมาเงาๆแต่ก่อนก็ให้เฉยๆนะ พอมันมาในห้างวดงวดไหนที่มันออกเดี๋ยวขอดูเรียงเบอร์ก่อนที่มันมาอาจารย์วิ่งหกมันมาหกหลักร้อยแล้วก็หกล่าง งวดนั้นอาจารย์ได้สองเด้งจากงวดนั้นมาเท่าทุกวันนี้ไหม สิบสองสิบสามงวด อาจารย์ก็ไม่เล่นเยอะหรอกก็เล่นห้าพันก็มันก็โอเคได้พี่น้อง เออล่างมันก็ได้เยอะกว่าไง นั่นแหละ อันนี้เดี๋ยวจะเทียบจากเลขวิ่งเอา ว่าต้องวิ่งหลายก็ตามกำลังของแต่ละบุคคลนั่นแหละ มันยาวแหละมันมันก็มันก็เลยเกิดความมั่นใจ อภิมรัฐบาลนะครับตัววิ่งเนาะตัววิ่งตัว เด่น ยังจำได้ไหมเอ่ยใคร เอฟ ซี ตัวจริงลองพิมพ์ขึ้นมาหน่อยให้ชื่นใจหน่อยใครจำได้ หกห้าศูนย์หกสองคืออีหยังล่ะ เอองวดที่อาจารย์วิ่งเนาะใช่ใช่ใช่ เออนั่นแหละงวดหกสองนั่นแหละหกสองก็ถูกไม่รู้โอ้มันหกสองล่างไหมพี่น้อง ลอตเตอรี่ด้วยแล้วก็มันตรงกับเลขทะเบียนรถเก๋งคันเล็กของอาจารย์ นั้นได้หกสองลอตเตอรี่ที่อาจารย์โชว์งวดนั้นได้ประมาณสามสิบใบหกสอง เลขวิ่งหก ได้บนล่างนั่นแหละจากนู้นนั่นมามาถึง ถึงทุกวันนี้ อ้าวเลขวิ่งเนาะโอเคทุกคนยังจำได้เจ็ดและแปดโอ้มันมาเง่านะพี่น้องเราจะขอบ่ขอย่อนเนาะ ถ้าทุกคนรู้แล้วเนี่ย งวดที่ผ่านมาเอา นี่มันมา มาหกล่าง แล้วงวดวันที่หนึ่งมันมามาล่างเหมือนกันไหม นะงวดวันที่หนึ่งมันมาหนึ่งล่าง เนี่ยมาล่างติดต่อกันสองแล้วงวดนี้เนี่ยพี่น้อง เนี่ยเจ็ดและแปด อืม <coughs> เจ็ดและแปดนะพี่น้องคิดว่ามันสิบนข้างล่าง <laughs> เออ มันเป็นไปได้ทั้งบนทั้งล่างมันมาล่างสองครั้งแล้วเด้เนี่ย แต่เจ็ดคือบนเด้อฟังพี่น้องเจ็ดคือบน แปดคือล่าง นะบอกเลยปกติก็จะบ่ได้บอก นะแต่บนก็มีส่วนเป็นล่างล่างก็มีสิทธิ์ไปเป็นบนได้คือกัน นะครับ อ่ะชุดเต็มนะครับก็คือชุดใบฟ้านะครับประจำงวดวันที่หนึ่ง ตุลานะครับเป็นวันอาทิตย์ เห็นบ่พี่น้อง เมื่อวานให้ลอกการบ้าน นะเมื่อวานให้ลอกการบ้าน เป็นยังไงพี่น้องตามนี้บ่ <laughs> สี่หางเมื่อวานนะครับนะที่ลอกการบ้านลอตเตอรี่อาจารย์ตามนี้เลยถูกต้องไหมเอ่ย นะครับเพราะนั้นอาจารย์จะเน้นอยู่ เจ็ดก็เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองแปดก็คือแปดหนึ่งและแปดสอง มักบ่เดี๋ยวสิบอกตัวเด่น ฟัง เด่นที่สุดหลักหน่วยตัวเดียว นะมันชนทุกสูตรอาจารย์จะลบหนึ่งบวกหนึ่งเพราะฉะนั้นหลักหน่วยของอาจารย์เด่นที่สุดคือ เห็นไหมมันถึงเป็นหนึ่งสองสาม อาจารย์ หนัก ก็คือเจ็ดสองและแปดสองเนี่ยฟังจากปากเอาเด้อ หน้าอัน คิดว่า อันแน่นอน บ่ว่าอันยังไงเปิดมือซะเปิดมื้อเช้าไหม เพิ่งเปิด อาจารย์ไม่ได้ราคาเต็มไหมพี่น้องสมาชิกในห้องเขาไปจัดก่อน อืมอันเนี่ย <laughs> ไม่น่าอันแน่นอน นี่แหละคือตัวหนักเด้อ หนักที่สุดตัวไหนมี ตัวไหนมีตัวนี้จัดหนัก นะครับตามนั้นนะ จะได้หรือมันเกิดอาจารย์อธิษฐานว่าจะได้เงินมันหนึ่งตุลาเนาะ ขอพรจากปู่ว่าจะได้ไปทำบุญ องค์ปู่นั่นนะ ก็มีความมั่นใจลึกๆอยู่ว่า อะไรก็เกิดขึ้นได้พี่น้องแน่ๆเรียกเลขวิ่งมันก็เข้าบ่อยแล้วเนี่ยจะขอท่านบอกว่า เป็นของเราสักสามตัวได้ไหมสามตัว แตกแล้วก็บนล่างเพื่อจะได้ เอาไปทำบุญเห็นไหม เพราะเราทำใหญ่ เมื่อกี้ไปทำใหญ่ทำสนุนก็มาแล้วไปสร้างศาลาก็ส่งมาแล้วหลายๆอย่างก็มันก็ได้โชคอยู่แต่แต่งวดนี้ใหญ่กว่าไหม ลงทุนหลายพี่น้อง ลงทุนเยอะนะอาจจะได้มาเยอะอาจจะเห็นเงินล้านก็ได้ นะครับก็เลย มั่นใจลึกๆก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องและมีอีกวันพระก่อนหวยจะออกอยู่ <laughs> ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้านี่ก็ลองไปทำบุญนะครับสวดมนต์ ใครที่ซื้อกระเป๋านะตามนั้นเลยเด้อพี่น้องเอาลองเอาไปท่องดู ทำสมาธิทำเพื่อตัวเองทำแล้วชีวิตปรับเปลี่ยนดีขึ้น เฮ็ดเอาเนี่ยนะ นะลำพังทำงานมันก็เหนื่อยพ่อพ่อแห้งแล้วพี่น้อง <laughs> อ่าอิสระด้านเวลาบ่มีโอเคนะครับแนวทางก็เห็นแล้วล่ะนะอีหยังก็เห็นแล้ว นะครับที่ประมาณนี้นะครับ นะขอให้ทุกคน นอนหลับฝันดีนะครับนะ นอนหลับฝันดีเฮงเฮงรวยรวยปังปังนะครับมีโชคมีลาภนะครับ โชคดีนะครับทุกคนโชคดีร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงปังปัง